นะครับยินดีพี่น้องเรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับพี่น้องเราที่เดินทางมานะครับทั้งในตำบลทั้ง
ผม
บนต่างตำบลต่าง
มา
ครับ
อำเภอ
ครับสวัสดีครับผมนายกเทศมนตรีตำบลใหม่เทศบาลตำบลใหม่ครับนายกการที่ชำนาญนาค
ดีครับ อ๋อ
วันนี้ผมก็มาเยี่ยมชม งานมะขามเทศของลำโขงของท่านนายกชิตรงค์ขอเหนี่ยวกลาง
อ๋อครับ
ก็เป็นปีที่สองที่ผมมาในครั้งนี้ก็เก็บจัดมาเรื่อยเรื่อยทุกปี
เนี่ย
ปีที่แล้วผมก็มาอยู่ร่วมงานก็ดึกพอสมควรมีกิจกรรมหลายๆอย่างเยอะแยะ
อ่า
แล้วกิจกรรมผลไม้รากไม้ของเขาคือมะขามเทศ ที่ขึ้นชื่อมากแล้วมีพุทรามีหลายๆอย่างเกี่ยวกับ
อ่า
พื้นที่ของเขาจะเน้นส่วนใหญ่ก็มะขามเทศที่ดังที่สุดของลำโขงเขาก็ขอชื่นชมท่าน เป็นอย่างสูงของทางฝ่ายบริหารของ นายกสิงห์ทองเขาได้ดูแลทางกิจการเกษตรทางนี้ให้กับชุมชนของถิ่นของเขาให้มีงานมีเงินมีกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่ามีโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาให้ชุมชนเขา เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนกับทำงานร่วมกันครับผมก็ยินดีกับเขาท่านด้วยไม่รู้วันนี้ท่านผมแอบมาก่อนวันนี้ผมแอบมาก่อนด้วยท่านอยู่ไหนไม่รู้
แล้วกิจกรรมของเรามีอะไรบ้างครับเนี่ยในนี้วันนี้
กิจกรรมในงานนี้ครับท่านปลัดมี
ปลัด แนะนำหน่อยครับพวกเราจะได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของ
แข่งขันอะไรบ้างครับ มีแข่งขันอะไรบ้างที่
ผู้ว่า ครับ
ธนาคารลอง
มีการประกวดครับ
ครับสวัสดีครับผมพันจ่าอากาศเอกไพบูลย์ศิลเศรษฐโสสิริประเสริฐนะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลลำโพงนะครับครับการจัดงานวันมะขามเทศหรือของดีผลผลิตทางการเกษตรนะครับประจำปี 2568 นะครับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ 4 นะครับซึ่งมีกิจกรรมมากมายนะครับในวันนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลผลิตจากมะขามเทศนะครับชื่อมะขามเทศเพชรพรหมสอนนะครับ ในส่วนกิจกรรมวันนี้นะครับเราก็มีการจำหน่ายมะขามเทศซึ่งเป็นผลผลิต ในส่วนของพื้นที่ตำบลลำโขงของเรานะครับพ่อแม่พี่น้องได้มาจำหน่ายนะครับแล้วเราก็ช่วงบ่ายเราก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างนะครับ ไม่ว่ามีการแข่งวิบากกินวิบากมะขามเทศนะครับวิ่งเปรี้ยวนะครับแล้วก็มีการประกวดมะขามเทศด้วยนะครับในส่วนนี้แล้วก็ได้เชิญชวนในส่วนของ ส่วนราชการนะครับได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับไม่ว่าการแสดงนิทรรศการก็ดีนะครับ และมีการประกวดมะขามเทศนะครับในส่วนนี้ครับ ได้รับความร่วมมือด้วยดีนะครับในส่วนราชการแล้วก็พ่อแม่พี่น้องตำบลลำโขงหกนะครับแล้วก็ภาคค่ำเราก็จะมีในส่วนของด้านเวทีนะครับ มีการประกาศรางวัลนะครับผู้ได้รับชนะนะครับในส่วนนี้แล้วก็มีกิจกรรม ดนตรีด้วยนะครับในวันนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เกษตรกรพ่อแม่พี่น้องนะครับมีรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตทางเกษตรนะครับแล้วก็ในพื้นที่ด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับครับ นี่ ดีมากเลยเจ๋วเราเป็นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อนรงค์ ขอเหนี่ยวกลางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำคอหงครับ วันนี้ขอเชิญทุกท่าน ร่วมงานวันเกษตรกรและของดีตำบลลำคอหง ตอนมะขามเทศหวานนมสดเพชรพรหมสอนครับ ด้วยวัตถุประสงค์ที่ พื้นที่ตำบลลำคอหงนะครับมีการปลูก พืช ที่ เชื่อว่าจะเป็นพืชที่เอาชนะภัยธรรมชาติได้เนื่องจากพื้นที่ของตำบลลำคอหงนั้นเป็นพื้นที่ดินเค็มน้ำกร่อย เกษตรกรก็พยายามที่จะหาพืชอย่างที่สามารถต่อสู้กับ วิกฤตอย่างนี้ได้ก็ค้นพบว่า พื้นที่อำเภอใกล้เคียงคืออำเภอโนนไทยเขามีมะขามเทศพี่น้องก็ไปนำพันธุ์มะขามเทศจากโนนไทยมา
ตอนนี้การประกวด
ครับแล้วก็มาทดลองปลูกก็ปรากฏว่าประสบ
มีเครื่องมือ วัด ความหวานของ
ผลดีครับได้ผลดี
แล้วก็
พอได้ผลดีเสร็จ
ดูขนาดนะครับ
ก็มีเกษตรกรหัวก้าวหน้า
การประกวดในครั้งนี้ก็ถือว่ามีความยุติธรรมนะครับโดยเชิญชวนส่วนราชการที่ซึ่งเขามีความรู้นะครับความรู้
ของชาวตำบลลำคอหงเนี่ย เขาไปเอาน้ำหมัก นมสด มาปรับปรุง
แล้วก็ลักษณะผลผลิตที่ส่งเข้าร่วมประกวด
คุณภาพ ผลผลิต ปรากฏว่าได้รสชาติที่ หวานละมุนลิ้น และก็ละลายในปาก เป็นผลผลิตที่เชื่อว่าจะถูกใจ พี่น้องประชาชนโดยทั่วไปองค์การบริหารส่วนตำบลลำคอหงก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนนั้นสามารถที่จะมีอาชีพเสริมหลังจากทำนาได้ก็เลยได้จัดงานวันเกษตรกรและของดีตำบลลำคอหงตอนมะขามเทศหวานนมสดเพชรพรหมสอนขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งที่
ก็จะมีเพิ่ม
4 แล้วครับก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่เคย ทดลองเคยชิมมะขามเทศนมสดเพชรพรหมสอนน่าจะทราบถึงคุณสมบัติดีนะครับเอกลักษณ์ของเราก็คือหวานละมุนลิ้นละลายในปากนะครับอัตลักษณ์ของเราก็คือฝักสวยผิวเนียน ผิวบางนะครับรสชาติเป็นที่ต้องการของตลาดส่วนใหญ่ตอนนี้น่าจะเป็นการส่งออกนอกพื้นที่ 80-90% นะครับ ส่วนที่เหลือบริโภคภายในเนี่ยน่าจะไม่เกิน 20% ครับเกษตรกรของเราก็ตอนนี้ประมาณสัก120 ราย
โอ้ยสบาย่
ที ทำ พืชเศรษฐกิจตัวนี้นะครับมูลค่าเงินหมุนเวียน ในห่วง2 เดือนคือมกรากับกุมภาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก10 ล้านบาทครับ
ครับไม่ทราบว่าเกษตรมะขามนี่ปลูกได้ปีละกี่ครั้งครับ
มะขามเทศหวานนี่นะ
เออ
ก็ปลูกครั้งเดียวแล้วก็ดูแลรักษา
ครั้งเดียว
บางต้นนี่อยู่ได้เป็น 10-20 ปีครับ
ครับคือหมายความว่าเก็บเกี่ยวกี่
เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เป็น 10-20 ปีเลยครับ
โอ้โห
ครับอยู่ที่การดูแลรักษาของเกษตรกรว่าจะบำรุงเขาอย่างไรครับ
โอ้ครับแล้วเราจะมีผลขยายไหมที่มีการตลาดมาติดต่อในพื้นที่เนี่ยจะมีผลขยายรับรองได้ไหม
ทุกครั้งที่จัดงานจะมีพ่อค้ามาติดต่อเจ้าของสวนที่อยู่ในงานที่นำมะขามเทศมาขาย
ครับ ครับ โอเค ครับครับ
เป็นประจำเมื่อปีที่แล้วก็มี3 ราย
โอเค
นะครับที่มาเป็นผู้ค้ามาทำสัญญาร่วมกันว่าเมื่อถึงฤดูมะขามเทศเขาจะมารับซื้อที่สวน
ครับ ไม่ทราบว่าท่านนายกมีนโยบายให้มีการผู้ที่อยู่ป่าอบตเทศบาลต่างๆทั่วประเทศมาสัมมนาที่ท่านได้ไหมครับ
ตอนนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมนะครับมี
มีจัดทัศนศึกษา เตรียมพร้อม
การเตรียมความพร้อมในเรื่องของสวน เพื่อให้สวนนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร
โอเค
นะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนผู้สนใจโดยทั่วไปสามารถเข้าเยี่ยมชมสวนได้แต่ณปัจจุบันนี้ก็มี
ทัศนศึกษาได้ ครับครับ
แต่ว่ายังจำนวนไม่มากครับ อาจจะมีไม่ถึง10สวนที่สามารถเข้ามาศึกษาดูงาน
ครับ
มารับฟัง บรรยายสรุปได้
โอเคแสดงว่าท่านรองรับได้นะฮะ
รองรับได้ครับ
วันนี้พลังไทยทีวีนายกสมาคมหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชนนครราชสีมาได้ประชาสัมพันธ์ตัวนี้ไปแล้วทุกจังหวัดไม่ว่าจังหวัดที่ไหนก็แล้วแต่ภาคตะวันออกนะฮะก็ท่านจะต้องรองรับเหมือนด่านเกวียนนะฮะนะครับวันนี้ยินดีอย่างยิ่งและก็จะมีการตลาดมาจับจองนะครับในเขตพื้นที่พิเศษวันนี้ก็ขอยินดีด้วยครับขอให้ท่านต่อสู้และเป็นกำลังใจชาวเกษตรต่อไปครับสวัสดีครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครับ